แหม
แต่ก็ยังแต่คนนั้น
เราก็สวยอยู่นะ
เออ
เบสคำสิงห์สวยโสดทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้ไปงานเปิดตัวของ B Auto House งานนี้ก็ไม่พลาดที่จะเจอนักข่าวรุมสัมภาษณ์มากมาย ซึ่งหนึ่งในประเด็นที่ทุกคนอยากทราบมากที่สุด เพราะตอนนี้สาวเบสโสดและสวยแซ่บปังแบบสุดๆ มีหนุ่มเข้ามาจีบบ้างไหม งานนี้ก็ถูกนักข่าวถามว่า มีคนทักมาแบบมาถามว่ากินข้าวอยู่ นอนหรือยังอะไรแบบนี้ไหม ซึ่งสาวเบสถึงกับยิ้มและพูดว่าแหม เราก็สวยอยู่นะ ซึ่งนักข่าวทุกคนถึงกับฮือฮาคำตอบของสาวเบสไม่น้อยเลยทีเดียว โดยสาวเบสก็ให้สัมภาษณ์ต่อว่าก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้างนั่นเอง ซึ่งชัดแล้วนะคะว่ามีหนุ่มๆมา DM เยอะมากๆ ก็ไม่แปลกหรอกค่ะ เพราะช่วงนี้สาวเบสนอกจากความสวย สาวเบสก็ยังมีความโด่งดัง มีกระแสอยู่บ่อยๆ ฉะนั้นเป็นใครไม่รักสาวเบสก็แย่แล้ว แถมช่วงนี้สาวเบสก็ดูเป็นคนโสดที่ว้าวุ่นหัวใจไม่น้อยขนาดนี้ ใครจะไม่มา DM ก็แปลกแล้วล่ะค่ะ ขนาดแฟนคลับเองก็ยังต่างตกหลุมรักสาวเบสเป็นประจำ และกดไลค์หัวใจรัวๆให้กับสาวเบสเสมอนั่นเองค่ะ ว่าแต่มีหนุ่มคนไหนแอบมา DM หาสาวเบสบ้างนะ พระเอกหรือไฮโซคะสาวเบสขา แต่ตอนนี้แฟนคลับขอเชียร์หนุ่มแพทริกคนดีคนเดิมเท่านั้นนะคะ หวังว่าคู่นี้เขาจะสามารถคบหาดูใจกันได้เป็นอย่างดี แฟนคลับจะได้ปลื้มปริ่มหัวใจไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวค่ะ เพราะเวลาที่สาวเบสและหนุ่มแพทริกอยู่ด้วยกันเคมีมันดีดีจนอยากให้ทั้งคู่มาคลั่งรักไม่ไหวแล้ว ขอขอบคุณเบสคำสิงห์และแพทริกปวริศ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ